ลองให้ตรงสิลูกไอ้กล้องมันไม่ตรงผ้านี่นะ
อาจารย์
สวัสดี
โอ้อาจารย์มีพระเยอะแยะเลยด้วย
ไม่ใช่ของผมของเขา
โอ้ของเขาเหรอ
ของผมอยู่นี่
โอ้
แท้ไหม ดูดิแท้ไหม
อันนี้ไล่ขิงไงไอ้เขียวเนี่ยคือหมายว่ามันเป็นสนิมเขาเรียกอะไรสนิมเนี่ย มีแต่ว่าต้องเป็นเขียวเขียวที่
แท้ไหมเซียน แท้ไหม อ๋อองค์นี้ก็แท้
ว่าต้องเป็นเขียวเขียวที่
แล้วเนื้อเนื้อเป็นอะไรเนื้อเป็น
เนื้อต้องสำริด
ผมดูราคานี่แค่หน้าหรอกเท่าไหร่ อยู่เนี่ยว่าจะเป็น
ดูประวัติวันนั้น
ไหนมาดูดิ
รูปเทวดา
เซียนน้อย
เป็นรูปพระแล้วก็เป็นรูปเทวดา
ผมก็ตีไปทางเหนือ
เซียนอุ้มกบินทร์บุรี
นี่เรียกอะไรสมเด็จ หลวงปู่หมุน หลอกที่อันนี้เขาเรียกอะไรพระอะไร ข้างหน้าดิต่อข้างหน้า
เวสสวรรค์
ไก่
ไก่
พลิกต่อข้างหลังด้วย ดูว่าต้องดูข้างหลัง
เนี่ย เห็นเลย ไม่เห็นเลย
หนุมาน
อนุมาน อนุมานของพระปานตะวันมาครู
แท้ไหม
ใช่ครับ
หนูชอบส่องพระ มานานยังครับ
นานนานนะ
ครับครับ อันนี้จ๋าแท้100%